สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วงบ่ายนะครับผมท่านผู้ชมก็ลารอนิดนึงนะครับ พอดีตั้งขากล้องอยู่นะผมขากล้องมันไม่ได้ระดับนะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรลาวพัฒนานะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับจะเป็นสูตร หลักสิบหลักหน่วยบนที่มีตัวเลขสองตัวนะครับก็สวัสดีหลายๆท่านที่เข้ามารับชมในช่วงบ่ายนะครับบางท่านก็รอนานนิดนึงนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ นี่ตั้งขากล้องก็ยังไม่ค่อยได้ระดับเนี่ยมัน คงไม่เป็นไรนะครับน่าจะได้อยู่ สูตรนะครับวันนี้เป็นสูตรหลักสิบบนหลักหน่วยบนนะครับที่ มีตัวเลขสองตัวเท่านั้นนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ วิธีการคำนวณนะมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักร้อยบน บวกกันสองครั้งนะครับ บวกสิบบนสองครั้งแล้วก็บวกหน่วยบนสามครั้ง บวกสิบล่างสามครั้งนะครับบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่จะบวกห้านะครับ ผมต้องขยับเลื่อนหาเอานะเพราะกล้องมันน่าจะอยู่อยู่ต่ำเกินนะครับ แล้วก็สูตรที่สองหลักร้อยบนบวกกันเจ็ดครั้งนะครับบวก หลักหน่วยบนสามครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง ก็สวัสดีหลายๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับสูตรลาวพัฒนาสูตรเด็ดๆเนี่ยก็เข้ามาดูได้นะผมก็พยายามเลือกสูตรที่ น่าจะแม่นที่สุดแหละนะครับที่เลือกมานะครับที่จริงสูตรมันมีเยอะนะครับ สูตรงวดแรกนะมาดูงวดแรกนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยได้สองกับเจ็ดสูตรที่สองได้หกกับเจ็ด มันออกสอง สองหกนะครับออกสองสองหก สูตรที่หนึ่ง เข้าเลขสอง สูตรที่สองเข้าเลขหก ก็จะมาในสิบหน่วยบนลาวพัฒนานะครับ บางท่านบอกกำลังรออยู่นะครับนะครับ นี่นะครับจะเข้าสองกับเข้าหกนะครับ งวดแรกอันนี้สูตรเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับสูตรระยะประมาณหกงวดนะครับ งวดถัดมานะครับสามแปดกับสองสามนะครับมันออกสองห้าสองแปดนะครับ จะเข้า เลขแปดนะครับกับเลขสอง แต่ตัวไหนจะอยู่หลักสิบตัวไหนจะอยู่หลักหน่วยอันนี้เราต้องไปเทียบสูตรสิบหน่วยเอานะครับเพราะว่าทั้งสองสูตรเป็นสูตรสิบหน่วยเหมือนกันเลยนะครับ ถูกเป็นงวดที่สองนะครับถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมานะครับเก้าสี่กับเก้าศูนย์ งวดนี้ออกเบิ้ลเก้าเก้ามันก็จะเข้าเลขเก้า ทั้งสองสูตรนะครับมีเลขเก้าที่เข้าในตำแหน่งสิบบนกับหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ก็สวัสดี คุณสุชาดาด้วยนะครับแล้วก็หลายๆท่านบางท่านก็ ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับผมงวดถัดมาในแปดสามกับเจ็ดแปดนะครับ สามแปดศูนย์คือเลขที่ออกนะครับเข้าเลขแปด ทั้งสองสูตรนะครับ ขาดเลขศูนย์ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะมั่นใจนะผมว่าตัวเลข ของผมมันน่าจะเข้านะครับมันน่าจะเข้าเป้านะหลังจาก งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยสูตรมันหลุดนะครับ งวดถัดมาในเจ็ดสองกับหนึ่งสอง มันออกเบิ้ลสองสองนะครับ ออกเบิ้ลสองสองเข้าหลักสิบหลักหน่วย แล้วก็ งวดล่าสุดที่ผ่านมาในเมื่อวันจันทร์นะครับสูตรที่หนึ่งนี้ได้เก้าสี่สูตรที่สองได้แปดเก้า แล้วมันออกเบิ้ลเก้าเก้านะครับเบิ้ลสองงวดติดนะครับ ดังนั้นจะเข้าเลขเก้า กับเลขเก้านะครับ แอดถามหน่อยนะครับแปดเก้าหลักสิบหนึ่งสองหลักหน่วยแต่แอดจับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้า อันนั้นน่าจะเป็นสูตร สองตัวล่างครับสูตรสองตัวล่าง หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้านี่คือสองตัวล่างนะครับ แปดเก้าเนี่ยคาดว่า เออนี่ผมเขียนผิดเนาะ ใช่แล้วครับผมเขียนผิดนะครับ คือ แปดเก้าจะอยู่หลักหน่วยนะครับอ่า บางครั้งทำคนเดียวก็ เขียนผิดเหมือนกันนะ <laughs> นะครับอ่าขอโทษด้วยแล้วกันเนาะตรงนี้ จะอยู่หลักหน่วยนะครับจะอยู่หลักหน่วยล่างนะครับอยู่ที่หน่วยล่างนะครับตรงนี้คือ ข้อมูลนี่ผมดูมาเทียบมาหลายสูตรชัวร์นะครับแปดเก้านี่จะอยู่หลักหน่วย หนึ่งสองจะอยู่ที่ สิบล่างนะครับหนึ่งสองนี่จะอยู่ที่สิบล่าง งวดนี้ตัวเลขมัน มาทางเดียวกันหมดนะครับ ไม่น่าจะหลุดนะเพราะว่าหนึ่งสองกับแปดเก้าในสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตัวเน้นตามนี้นะในสูตรบนในสูตรล่างครับมาดูสูตรบนก่อน ในงวดใหม่วันนี้นะครับสูตรสิบหน่วยบนที่ผมเลือกมานะครับน่าจะเป็น สูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็สวัสดี คุณอะไรนะยายนางชาแนลนะครับก็สวัสดีนะครับที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะครับก็และอีกหลายๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมเนาะ เอามาคำนวณงวดใหม่ครับ สูตรลาวพัฒนาเด็ดๆนี่ก็มีหลายสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เอา ผลรางวัลสี่ สี่เก้าเก้า แปดสี่ ตั้งนะครับ สูตรแรกร้อยบนสองครั้ง สิบบนสองครั้งนะครับ หน่วยบนสามครั้ง สิบล่างสามครั้งนะครับ บวกหลายตำแหน่งหน่อยนะครับสูตรที่หนึ่ง แล้วบวกสี่ ดังนั้นจะได้สี่นะครับสี่เนี่ยบวกกันสองครั้งได้แปด เก้า เก้า สิบแปด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ แล้วบวกสี่ บวกสี่ คงที่นะครับ ดังนั้นแปดบวกสิบแปดได้ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกบวกยี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบสามบวกอีกสี่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดนะครับบวกอีกสี่ แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งเนี่ยตัวแรกนะครับ ผมก็จะไปเขียนเลขแปดนะครับ ได้เลขหนึ่งเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ สูตรมันจะต้องบวกห้านะครับสูตรที่หนึ่งนี่บวกห้า ดังนั้นหนึ่งบวกห้ามันจะได้หก สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งหกนะครับ หนึ่งหกมันคาดว่าจะมีในสิบหน่วยในลาวพัฒนาวันนี้นะครับ นะครับหนึ่งกับหก หนึ่งกับหกก็คือตัวเด่นบน ที่ผมเน้นในวันนี้นะครับเห็นไหมครับศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า หนึ่งหกซึ่งซึ่งสูตรวิ่งบนจะมีศูนย์หนึ่งเป็นสูตรเก่านะครับ ห้าหกนี่เป็นสูตรหน่วยบนที่ลงให้นะครับในชุดสามตัว เอามาดูสูตรที่สองก่อนนะครับ สูตรที่สอง เอาสี่ เก้าเก้า แปดสี่ตั้งนะครับ แอดจะเขียนตัวเล็กมากนะครับมองไม่เห็น ได้นะครับ เดี๋ยวก็คงจะเข้าที่นะครับผม ตอนนี้ขากล้องมันปรับไม่ได้นะมันอยู่กับที่เลยนะครับ เอางวด นี้เนาะสูตรที่สองร้อยบน หลักร้อยบนนะบวกเจ็ด บวกหลายครั้งหน่อยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่ในบวกกันเจ็ดครั้งนะครับ สี่เจ็ด ยี่สิบแปด แล้ว บวกหลักหน่วยบนในสามครั้งนะครับ หน่วยบน หน่วยบนในสามครั้งนะครับ สามเก้า ยี่สิบเจ็ด นะครับสูตรนี้จะไม่มีบวกคงที่นะครับเท่ากับเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดบวกยี่สิบเจ็ดนะครับ ได้ห้าสิบห้านะครับ จะได้เลขห้า เป็นตัวเด่น ตัวแรกนะครับสูตรนี้มัน มันจะบวกหนึ่งนะครับ บวกหนึ่ง ดังนั้นห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก ห้าหก ได้เลขห้า ได้เลขหก ซึ่งห้าหกนะครับ มันก็จะตรงกับสูตรหลักหน่วยบน นะครับสูตรหลักหน่วยบนที่ผมลงให้นี่ครับในชุดสามตัวบน แปดชุดตรงนะครับจะมีห้าหกอยู่ในหลักหน่วย ศูนย์หนึ่งอยู่ในหลักสิบนะครับ นี่ห้าหกอันนี้เป็นสูตรวิ่งบนนะครับ วิ่งบนสิบหน่วย หนึ่งหกกับห้าหก มันจะชนกันที่ เลขหกนะมันชนที่เลขหกดังนั้นวันนี้ ในชุด สองตัวบนนะครับเห็นไหมครับที่ที่ผมเน้นเลขหกไว้เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นศูนย์หกหรือหนึ่งหกนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะมาตามนี้นะครับ คือเลขหกมันน่าจะมีในวันนี้นะครับเลขหกบนนะครับ หกบนในวันนี้มันน่าจะมีนะครับ อยู่ในหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ขออนุญาตแอดแบ่งปันสูตรลาวได้หรือเปล่าได้ครับผมสูตรที่ผมลงให้ในช่องนะครับ ท่านใดจะนำไปเป็นแนวทางได้นะครับยินดีนะครับยินดีนะครับ ไปแบ่งปันสมาชิกของท่านผู้ชมเองก็ได้นะครับ หน้าที่ผมก็คือแบ่งปันให้คนดูนะครับใครจะนำสูตรของผมไปเป็นแนวทางต่อก็ก็ไม่ว่ากันยินดีนะครับ เบิ้ลหกหกจะมาไหมนะครับ ก็ก็ติดไว้ก็ได้นะครับก็ติดไว้ก็ได้นะ แต่หลักสิบเนี่ยมันจะเด่นที่ศูนย์หนึ่งครับสิบบน ท่านผู้ชมต้อง ตีโจทย์ สูตรศูนย์หนึ่งเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับ ต้องเดาทางมันให้ออกก่อนวันนี้ว่า มัน จะมา หลักไหนนะครับศูนย์หนึ่งนี่ก็น่าจะเป็นสูตรวิ่งบนสูตรเก่า สูตรล่าง สูตรเจ็ดแปดสูตรนี้ถ้ามาก็อาจจะมาล่างมาที่หลักร้อยนะครับนี่สูตร สูตรวิ่งบนลาวพัฒนาสูตรนี้นะครับ ที่ได้เจ็ดแปดเนี่ย แปดหรือเจ็ดมันอาจจะอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับ ดังนั้นเห็นไหมครับหลักร้อยบนผมจะใส่ทั้งเจ็ดทั้งแปดทั้งเก้านะครับในตำแหน่งหลักร้อย เจ็ดนี้ก็ต้องติดไว้ด้วยนะครับเพื่อเพื่อสูตรเลขเจ็ดนี้มัน มันกระโดดมาข้างหน้าสมมุติว่าถ้ามันไม่ออกตรงกลางนะ สมมุติว่าสูตรล่างสูตรนี้นะครับ สูตรล่างเจ็ดแปดเก้าวันนี้มันเด่นที่แปดเก้าในชุดสองตัวล่าง ซึ่งจะมาในหลักหน่วยนะครับ จะมาในหลักหน่วยก็คืออยู่ในหลักร้อยบน ถ้าเจ็ดแปดถ้าแปดเก้าตรงนี้ไม่มันหลุดนะครับมันก็จะออกเลขเจ็ดข้างหน้านี้นะครับ ถ้าสูตรมันกระโดดนะครับ เพราะว่ามันยังไม่โดดหน้า อันนี้งวดนี้ผิดไปหนึ่งงวดแบบไม่ออกเลขเจ็ด แล้วก็อยู่แถวกลางนี่มาตลอดเลยนะครับยังไม่หลุด งวดนี้ถ้าแปดเก้าหลุดมันก็จะอยู่ที่เลขเจ็ดดังนั้นเลขเจ็ด มันก็ติดอยู่ในหลักร้อยที่ผมเน้นไว้นะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องติด เจ็ดศูนย์หก เจ็ดหนึ่งหกเอาไว้ด้วยนะครับ หกเนี่ย คาดว่าจะมาในสิบหน่วยนะ จากสูตรที่ทำชนไว้นี่นะครับ มันเด่นในสิบหน่วยบนนะเลขหก ส่วนสองตัวล่างวันนี้ท่านผู้ชมก็ ต้องติดเก้าชุดนี้ไว้นะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า บางครั้งตัวที่เราชอบมันอาจจะไม่มาก็ได้นะครับ แต่คือที่เด่นสุด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้านะครับ คือเด่นเลขแปดนะเลขท้ายสองตัวล่างวันนี้มันเด่นเลขแปดนะครับ หนึ่งแปด กับสองแปดนะครับมันเด่นเลขท้ายสองตัวล่าง พอสูตรวิ่งบนของเรามันจะมีเจ็ดแปดมันไม่มีเลขเก้านะครับ สูตรวิ่งบนมันมีเลขแปดไม่มีเลขเก้า สามตัวไม่ต้องกลับเลยครับแอดผมว่าเอาตรงไปเลยครับงวดนี้เอาตรงไปเลยถ้ากลับไปมันจะใช้ทุนเยอะนะครับ ถ้ากลับไปก็มันจะใช้ทุนเยอะนะครับก็วัดดวงไปเลยนะครับถูกคือถูกแล้ววันนี้ถ้าไม่ถูกก็ ต้องไปรอแค่ตัวใหม่วันศุกร์นะครับ ในชุดสามตัวนี้ผมเน้นอยู่ สี่ชุดนี้นะครับแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์หก แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งหกนะครับ ตัวเลขเก้านี่ก็ ลองไว้นิดหน่อยนะครับลองไว้นิดหน่อยบางครั้งถ้าเกิดสูตรแปดหลุดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเลขเก้าหรือเลขเจ็ดได้นะครับ ตัวเลขนี้มัน ค่อนข้างจะเดาทางยากนะไม่รู้จะมาทางไหนนะครับ ก็ต้องอาศัยสูตรพวกนี้ในการคำนวณนะครับ แปดหนึ่งแปดสองมันสวยนะวันนี้มัน โอเคเลยนะครับ ซึ่งในกลุ่มเนี่ยผมก็ลงให้ตั้งแต่เมื่อวานนะนะครับสูตรลาวพัฒนานี้เน้นให้ตั้งแต่เมื่อวานคือตั้งแต่วันจันทร์ที่ออกแล้วก็กลางคืนก็คำนวณเสร็จก็ลงเลยนะครับ เพราะสูตรเก่าที่ลงให้เนี่ยมันมีข้อมูลเก่าอยู่แล้วดังนั้นมันก็ ไม่น่าจะยากนะวันนี้มันน่าจะตามได้นะครับ นี่สูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับที่ลงให้ในในชุดสองตัวล่างนะครับ หนึ่งสองนี่นะครับนี่คือถ้าหนึ่งสอง มันไม่มามันก็จะอยู่ที่เลขศูนย์ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ที่มันจะ มีสิทธิ์ที่จะกระโดดขึ้นมาข้างหน้าได้นะครับ ตรงนี้ก็อยู่แถวกลางมาหลายงวดแต่หนึ่งกับสองวันนี้มันเด่นนะครับ ก็เลยจับให้ ตามนี้เลยนะครับ หลุดไปหนึ่งงวดวันนี้ก็น่าจะน่าจะแก้ตัวได้นะ สามแปดศูนย์ตรงๆนะครับ ท่าน ลุ้นเลขหกแล้วกันวันนี้เนาะวันนี้ สิบหน่วยบน คาดว่าจะมีเลขหกนะครับขอให้มานะวันนี้ผมลุ้นเอาใจช่วยนะครับ อยากให้ทุกท่านถูกนะครับมีมีตังใช้ให้ใช้จ่ายบางคนก็อาจจะเป็นหนี้เป็นสินนะครับ งวดก่อนผิดหวังไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่นะครับ เน้นไปแค่นี้พอนะครับเอาเยอะไปเดี๋ยวมันก็ กลายเป็นว่าถูกตัวเดียวแล้วมันก็หักไปหักมามันจะไม่เหลือนะครับ คือวัดกันไปเลยถูกก็คือถูกนะไม่ถูกก็ค่อยไปว่ากันในวันศุกร์นะครับ เลขหกเป็นตัวเด่นสิบหน่วยวันนี้นะครับ สิบหน่วยบนนะครับ สิบหน่วยบนเนี่ยจะมีเลขหก นี่ตามสูตรนี้เลยนะครับ ส่วนสูตรวิ่งล่างนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีนะครับสูตรวิ่งล่างสองตัวนะครับ ชอบเจ็ดหกหกนะครับวันนี้นะครับ เจ็ดหกหกก็สวยมันเบิ้ลสองงวดติดแล้วเนาะไม่แน่มันอาจจะเบิ้ลงวดที่สามก็ได้นะครับ วันนี้ขอให้ได้สามตัวตรงๆนะครับไม่เคยถูกสามตัวเลยวันนี้ก็ขอให้ถูกนะครับผมขอให้ถูกเลยเนาะนี่ขอให้มาใน แปดชุดนี้ก็ได้นะครับ แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์หกแปดหนึ่งห้าหรือแปดหนึ่งหกเนี่ย ติดเอาไว้เลยนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสูตรลาวพัฒนานะครับ ผมก็มีสูตรไหนที่ผมลงให้ดูหมดนะครับไม่ได้หวงไว้ดูคนเดียวนะครับ ใครจะนำไปเป็นแนวทางต่อก็ยินดีนะครับก็ยินดีนะบางท่านก็อาจจะ เป็นสายนักคำนวณอยู่แล้วอาจจะนึกไม่ออกจะเอาสิบบนสิบล่างหลักหน่วยตัวไหนก็ถ้าเข้ามาดูช่องผมถ้าชอบถูกใจสูตรไหนจะนำไปเป็นแนวทางก็ได้เลยนะครับ สูตรมันก็มีเยอะอยู่สำหรับผมจดจดทุกวันครับจดทุกวันมีหลายเล่มอยู่ ส่วน วิ่งล่างดูต่อในคลิปหน้านะครับคลิปนี้เฉพาะสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับ อยากได้แต้มล่างแม่นๆนะครับ แต้มล่างแม่นๆได้เดี๋ยวผมจะลงรวมกันกับสูตรวิ่งล่างในคลิปหน้านะครับ มีแต้มล่างแต้มบนนะครับส่วนแต้มนี้ก็มีหลายสูตรเหมือนกันบางครั้ง เลือกแต้มมา หลุดก็มีนะครับแต่รับปากว่าคลิปหน้าจะลงให้นะครับสำหรับแต้มนะครับ สี่ตัวต้องเล่นด้วยไหมครับ เคยออกไหมสี่ตัวนี้ก็นานๆออกทีนะครับ สี่ตัวนะครับ ในชุดสี่ตัว ถ้าสองตัวล่างเข้านะครับสองตัวบนเข้ายังไงสี่ตัวที่ผมลงให้นี่มันก็ต้องเข้าแน่นอนนะครับ หมายถึงว่า ถ้าตัวเน้นในชุดสองตัวล่างสี่ชุดนี้นะถ้ามาในชุดสองตัวล่างเมื่อไหร่นะครับ แล้ว สี่ชุดบนสี่ชุดนี้เข้าเมื่อไหร่ สี่ตัวนี้จะเข้าทันทีนะครับเพราะว่าทั้งสองตัวหน้าสองตัวท้ายนี่มันมาจากสองตัวบนกับสองตัวล่างทั้งนั้นนะครับ นี่คือสองตัวบนสองตัวล่างที่ เน้นสี่คู่นี้นะครับนี่ผมก็มาจับเป็นสองตัวบนสี่ชุดนะครับ แต่ถ้าสองตัวบนเข้าสองตัวล่างหลุด ในสี่ชุดนี้ก็จะไม่เข้านะครับ ดังนั้นคือสองตัวบนกับสองตัวล่างคือต้องเข้าทั้งหมดนะครับวันนี้ มันถึงจะเข้าสี่ตัวนะครับ แต่ผมก็ลุ้นเอาใจช่วยนะ อยากให้มันมาทั้งบนทั้งล่างนะครับวันนี้ ถ้าสูตรที่ผมเลือกมานี่มันเข้าวันนี้ก็คือต้องเข้าหมดแล้วนะครับ ยกเว้นว่ามันจะมีทางใดทางหนึ่งหลุดนะครับ ใครชอบตัวเดียวข้างบนนะครับ เลขหกนะครับตัวเดียวข้างบนวันนี้เลขหก มันจะอยู่ที่ศูนย์หกหรือหนึ่งหกแค่นั้นนะครับจะอยู่ที่ศูนย์หก หรือหนึ่งหก เพราะว่าสูตรวิ่งบนลาวพัฒนาสูตรเก่าสูตรนี้เนี่ยมันมันเด่นศูนย์หนึ่งนะครับ สูตรมันเข้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้อยู่น่าจะไปได้อยู่นะวันนี้ศูนย์หนึ่งนะครับยังไม่น่าจะหลุดถ้าไม่ยังถึงสิบงวดนี่นะครับ ศูนย์หนึ่งมันจะเด่นอยู่ในหลักสิบนะครับ ก็ลุ้นเป็นศูนย์หนึ่งหรือหกหนึ่ง คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับคลิปหน้านี้จะลงสูตรวิ่งล่างสองตัวแล้วก็จะเป็นสูตรแต้มรวมสองตัวล่างที่หลายๆท่านขอมานะครับที่อยากจะทราบแล้วผมก็จะลงให้นะครับ สูตรผมก็มีครบทั้งสูตรสี่ตัวเนาะแต้มรวมสี่ตัว แต้มรวมสามตัวแต้มรวมสองตัวบนแต้มรวมสองตัวล่างมีครบหมดนะครับ เพียงแค่ท่านผู้ชมอยากดู ผมก็จะลงให้นะครับอยากดูเนี่ยผมก็จะลงให้ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใน สูตรสองตัวล่างนะครับสูตรวิ่งล่างนะสูตรวิ่งล่างสองตัวแล้วก็จะเป็นแต้มรวมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ